ครับ
นะคะการลดต้นทุนเนี่ยนะคะอยากให้ชาวนาได้หันมาดูวิธีการลดต้นทุนเดี๋ยวจะมีเรื่องเกี่ยวกับ
อืม ครับ
ไร่นา
เรื่องไรนาเนี่ยเดี๋ยวจะคุยกันแต่ว่านะฮะเพราะว่ามีหลากหลายประเด็นมากตอนนี้ราคาข้าวหอมมะลิว่ากันว่าตกต่ำ
นะคะ ค่ะ
ที่สุดนะครับในรอบ10 ปีบ้างก็มีนะฮะ
โอ้ ค่ะ
ข้าวหอมมะลิกิโลกรัมละ 5-6 บาทบางคนบอกไม่เคยเห็น
บางคนไปเปรียบเทียบกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะเท่ากับ1ซองเลยนะคะข้าว1กิโล
ครับ แล้วก็ปรากฏว่าบางคนก็เริ่มรณรงค์ว่าเอ๊ะต่อไปนี้คนทำนาทำไมจะต้องขายข้าวเปลือก
ค่ะ
มีโรงสีเล็กๆทำข้าวสารขาย
สีเอง อืม
นะฮะเล่ขายวางขาย
อืม
จัดจุดขาย
ทำได้ไหม
เริ่มมีเกิดขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยนะฮะเราจะไปพูดคุยกับท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์ก่อนนะครับท่านวิบูลย์ลักษณ์ร่วมรักนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวนะฮะตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีพูดเมื่อวันที่ วันศุกร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รายการของท่านนายกเนี่ยนะครับตอนนี้ท่านปลัดอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับท่านปลัดครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกำภูคุณรัชนีนะคะ
ครับท่านปลัดครับเล่าสถานการณ์ของราคาข้าวให้ฟังหน่อยครับว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะ ก็พอดีเมื่อวานลงพื้นที่ด้วยนะคะ ไปทั้งชัยนาทแล้วก็ทางพิจิตรซึ่งมีประเด็นที่
ครับ
มีข้อมูลส่งมาว่าราคาข้าวค่อนข้าง ต่ำนะคะ
ครับ
ก็เข้าไปลงดูพื้นที่ปรากฏว่า ทั้งสองแห่งเลยนะคะ ปรากฏว่า ถูกพายุเข้าแล้วก็ฝนตกซ้ำหลายวันมาก บางที่ชัยนาทนี่น้ำท่วม แต่ว่าที่พิจิตรนี่ก็ยังบางแห่งนี่ไม่ท่วม
อืม
แต่ว่าข้าวล้มหมด
ครับ
นั้นข้าวที่เกษตรกรเกี่ยวเข้ามาลงสีเนี่ยจะมีความชื้นสูงมาก
อืม
อืม
สูงถึงประมาณ 28-30 หรือมากกว่า 30% นะคะ
ค่ะ
อืม
ซึ่ง ถ้าเป็นข้าวถ้าขึ้นมาถึงพิจิตรเนี่ยก็จะเป็นข้าวหอม
ครับ
1กข15นะคะ ก็เป็นข้าวเบาหน่อย นะคะ ก็จะมีประเด็นปัญหานิดนึงคือต้องเข้าลงอบเลย ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะมี รสเปรี้ยวนะคะอันนี้ก็จะเป็น
อืม
อืม
ปัญหามาก เพราะว่าโรงสีเองเนี่ยเพิ่งเริ่มเปิด เครื่องจักรในเรื่องของการอบ ก็ต้องใช้รอบของการอบค่อนข้างสูง ถ้าหากว่าความชื้นของเกษตรกรสูงนะคะ ก็ต้องเรียนว่าข้าวที่ราคาตกที่ลงไปดูถึงพื้นที่แล้วเนี่ย เป็นข้าวคุณสมบัติที่ จะบอกว่าถามว่าพันธุ์อะไรเกษตรกรก็ยังไม่แน่ใจ
ครับ
นะคะ ราคาก็เลยจะอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าๆนะคะ
อืม
แต่ถ้าทอนออกมาเป็นน้ำหนักที่เต็มที่ก็คือน้ำหนักที่ซื้อขายปกติที่ 15% ราคาก็จะอยู่ประมาณ 9,000 นะคะ
อืม
ถ้าถามว่าต้นฤดูเนี่ยข้าวจะถูกกว่าปีที่ผ่านมาไหมปีที่ผ่านมาราคาจะอยู่ที่ประมาณ 11,700 อยู่ประมาณนี้นะคะเฉลี่ยทั้งปีของปีที่แล้ว
ครับ ครับ
ปี 58/59 ปี 59/60 ที่ผ่านมาเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ 11,200 แต่พอวันนี้เนี่ยวันที่ 26 เนี่ยนะคะ ราคาจะค่อนข้างต่ำแต่ถ้าราคาของข้าวที่ เป็นข้าวคุณภาพเต็มที่สมบูรณ์ก็จะอยู่ที่ประมาณ 10,000 กว่าๆนิดๆนะคะ
ครับครับ
ราคาที่เราเห็นเมื่อวานนี้ต้องเรียนว่าด้วยตัวของความชื้นเองคุณภาพเองด้วยนะคะแต่ว่า
ครับ
ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาหรือปีก่อนหน้านั้นที่ราคาข้าวในตลาดโลกดีเนี่ยราคาก็จะคุณภาพขนาดนี้ก็จะสูงกว่านี้สัก เล็กน้อยเพราะว่าราคาข้าวในตลาดโลกจะสูง
อืม ครับ
แต่ในปัจจุบันนี้ราคาข้าวในตลาดโลกมีแนวโน้มลดลงนั้นกำลังซื้อต่างประเทศก็ถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาจะมีมากพอสมควรแต่ก็
อืม
ยังไม่ได้จูงใจในเรื่องของราคามากเพราะมีการแข่งขันกับประเทศที่ปลูกข้าว หอมมะลิใหม่ๆด้วยนะคะก็มีการแข่งกันซื้ออยู่ในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นคำสั่งซื้อจากราคาที่เขาตั้งมาเนี่ยจะเป็นราคาที่พยายามที่แข่งขันกับต่างประเทศให้ได้
ครับ ครับ ครับ
อย่างไรก็ตามจากเมื่อวานที่ลงพื้นที่แล้วแล้วก็ประเมินสถานการณ์แล้วนะคะว่า ข้าวในช่วงของเดือนพฤศจิกาจะเป็นข้าวที่มีคุณภาพและจะเป็นข้าวหอมมะลิแท้ๆที่เราใช้เรียกว่าพันธุ์กข105นะคะข้าวมะลิ105อันนี้จะเป็นข้าวที่คุณภาพดีแล้วก็อายุการปลูกยาวซึ่งจะเริ่มเกี่ยวน่าจะประมาณสักวันที่5หรือวันที่10พฤศจิกายนเป็นต้นไป
อืม ครับ
แล้วก็จะออกพร้อมกันนะคะพร้อมกันทั่วภาคอีสาน
อืม อืม
ปีนี้ก็เยอะพอสมควรนะคะจากตัวเลขที่ทางกระทรวงเกษตรประมาณการล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็จะมี
ครับ
มากพอสมควรมากกว่าปีที่ผ่านมาถึง ประมาณ2ล้านตันข้าวเปลือก
รวมทั้งหมดหรือว่ามากกว่าฮะท่านปลัดครับ
นะคะ มากกว่าค่ะมากกว่ารวมทั้งหมดที่เป็นข้าวหอมมะลิอย่างเดียวเนี่ยประมาณ
มากกว่า 2ล้านตัน
10.7 ล้านตัน
เท่าไหร่นะฮะ
นะคะ
10.7
10.7 ล้านตันนะคะ
10.7ล้านตัน
ค่ะ
ข้าวเปลือกนะคะ
อันนี้เป็นตัวเลขประมาณการที่ใช้จากเทคโนโลยีสมัยใหม่แล้วก็จากการขึ้นทะเบียนด้วยนะคะ
นะครับ ครับผม อันนี้เฉพาะภาคอีสานใช่ไหมฮะท่านปลัดครับ
นั้นเราก็เลย ข้าวหอมมะลิอย่างเดียวค่ะข้าวหอมมะลิอย่างเดียวข้าวหอมมะลิและข้าวหอมที่เป็นกข15กข100มะลิ105นะคะ
หอมมะลิอย่างเดียว อืม ครับ ครับ
ค่ะซึ่งในปีที่ผ่านๆมาจะมีสักประมาณ8ล้านตันนะคะ8ล้านตันข้าวเปลือกเป็น
อืม ครับ
ตัวเลขที่อยู่ใน2ปีที่ผ่านมาจะอยู่การผลิตจะอยู่ประมาณนั้น
อืม ท่านปลัดครับ
สาเหตุที่เพิ่มส่วนหนึ่งเนี่ยต้องเรียนว่าเพราะว่าผลผลิตต่อไร่สูงขึ้นด้วยนะคะเราไม่ได้ปลูกในปีที่แล้วเนี่ยเราหยุดแล้งไปก็ทำให้ดินดีผลผลิตต่อไร่ก็เลยเพิ่มขึ้นมาด้วยค่ะ
ครับ อืม ครับครับ
อืม
ราคาท่านปลัดครับว่า 10ล้านตันที่กำลังจะออกมาช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยท่านปลัดประเมินว่าราคาจะอยู่ประมาณไหนฮะ
ค่ะ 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 ราคาถ้าดูตลาดก็ต้องเป็นข้าวที่คุณภาพแล้วก็ความแห้งความชื้นอยู่ที่ 15% นะคะข้าวเต็มเม็ดสมบูรณ์นะคะ
ครับ
ราคาก็หมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นกว่าขึ้นไปซึ่งจะ
อืม
อืม
เป็นราคาที่ใกล้เคียงกับปีที่แล้วนะคะปีที่แล้วนี่อยู่ที่ประมาณ
ครับ
15,059/60
อืม
ช่วงที่ผ่านมาจะอยู่ที่ประมาณ 10,000 กับ 200นะคะ 10,000 กับ
ค่ะ
ครับ
200ถึง 11,000 10,000 ไม่ใช่ 10,200 11,200 ถึง 11,800 11,900 ก็น่าจะอยู่ใกล้ๆนี้ค่ะ
อืม
อืม
ครับ
12,000 ลงมา 12,000 12,000 11,000 กว่าๆนะคะ
ครับ
ค่ะ
ที่เป็นข้าวที่สมบูรณ์แล้วก็พันธุ์แท้นะคะ
อืม
พันธุ์แท้นั้นสำหรับคุณภาพที่รองลงมาหรือความชื้นที่มากขึ้นก็จะลดหลั่นลงมาตามคุณภาพของข้าว
ครับ อืม
ถามว่าเรามีมาตรการในเรื่องของการรองรับข้าวที่จะออกมาอย่างไรก็ต้องเรียนว่ามีหลายมาตรการและมีโครงการที่คณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติให้ความเห็นชอบไปแล้วนะคะ ก็คือเรื่องของการให้โรงสีเนี่ยเข้ามาช่วยดูดซับเข้าเอาไปเก็บไว้
อืม
เราชดเชยดอกเบี้ยให้กับโรงสี3% นะคะ
ครับ
โรงสีก็สามารถที่จะไปขอวงเงินกู้จากธนาคารไทยพาณิชย์ทั่วๆไปเลยปีที่แล้วเนี่ย เรา ใช้โครงการนี้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการยกระดับราคาขึ้นมาพอสมควร
ครับ
นะคะปีนี้เนี่ยเราบอกว่าข้าวเยอะก็เลยขอกรอบไว้ค่อนข้างมาก
อืม
มีโรงสีที่เข้าร่วมโครงการที่มายื่นความประสงค์ไว้แล้ว300กว่าแห่ง
ครับณตอนนี้ใช่ไหมฮะท่านปลัดครับ
นะคะ วงเงินกู้ที่ขอแล้วก็ได้รับอนุมัติจากทางธนาคารแล้วก็ 85,000 กว่าล้านบาท
อืม
ก็คาดว่าน่าจะดูดซับเข้าได้เต็มที่ก็ถึง8ล้านตันกว่าๆนะคะ
7 ถึง 8 ล้านตัน
อันนี้จะรวมทั้งข้าวหมดเลยทั้งข้าวหอมมะลิข้าวขาวทั้งหมดเลยนะคะก็น่าจะช่วยดูดซับข้าวมะลิไปได้สักประมาณ
อ๋อ ครับ
4-5-6 ล้านตันได้นะคะข้าวหอมมะลิค่ะ
ท่านปลัดครับ ท่านปลัดครับตรงโรงสีเนี่ยเรากำหนดราคาให้ทางโรงสีเขาไหมครับว่าต้องซื้อเกษตร
ไม่ค่ะเป็นโรงสีจะเป็นไปตามราคาตลาดส่วนที่เราทำให้ก็คือเรื่องของการชดเชยดอกเบี้ย
อ๋อ ครับ
นะคะให้กับโรงสีขอให้ดูดซับข้าวเข้ามาเก็บไว้ทำให้ข้าววนอยู่ในตลาดน้อยหน่อย
ครับ
อืม
ข้าวที่หมุนเวียนในตลาดน้อยเพราะข้าวใน
อืม
ค่ะ
ตลาดน้อยราคาจะสูงขึ้นมาเอง
ครับ
จะมีปัญหาเรื่องโรงสีกดราคาไหมคะในโครงการนี้
นะคะเขา โรงสีกับชาวนาต้องอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ต้องอยู่ด้วยกันเขาต้องพึ่งถ้าเขาไม่มีข้าว
แต่ที่ผ่านมาท่านปลัด
ถ้าเขาไม่มีข้าวจากชาวนาเขาก็ไม่ได้ทำงาน
เหรอครับแต่ที่ผ่านมาชาวนาเหมือนน้อยใจโรงสี
นะคะเหมือนกัน
อ่า
อ่ะชาวนาพูดแบบน้อยใจโรงสีโรงสีกดจังเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ ก็จะมี
ค่ะ
ฮะ
ทั้งโรงสีดีต้องเรียนว่าต้องมีโรงสีดีและโรงสีที่
ครับ อืม
อาจจะมีธุรกิจแต่มีโรงสีดีมีนะคะเราต้องเรียนว่าในส่วนของกรมค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เราก็มีโครงการเรียกว่าโรงสีติดดาว
ครับ อืม
เป็นโรงสีที่มีคุณธรรม
ครับ
โรงสีที่ดูแลพี่น้องเกษตรกรอันนี้เป็นโรงสีดีที่เรา เราให้การชื่นชมยกย่องนะคะ
ครับ
โรงสีพวกนี้จะช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับกระทรวงพาณิชย์แล้วก็เข้ามาดูแลพี่น้องเกษตรกรให้นะคะ
ครับที่มาเข้าโครงการนี้
ราคาถามว่า
ฮะ
ค่ะ เข้าได้หมดเลยเพราะว่าเราไม่ได้จำกัดนะคะแต่ว่าถ้า
อืม
อืม
พี่น้องไปดูว่าโรงสีไหนที่เป็นโรงสีติดดาวเป็นเครือข่ายของกระทรวงพาณิชย์
ติดดาว
อ๋อ
ก็จะได้รับการดูแลส่วนโรงสีอื่นๆเราก็อยู่ในโครงการที่จะพัฒนาแล้วก็ชักจูงให้เข้ามาอยู่
แต่ อ๋อแต่ไม่ได้หมายความว่าโรงสีที่สมัครเข้าโครงการกับเราเนี่ยเป็นติดดาวหมดแล้วไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหมครับ
ในโครงการ ค่ะ เป็นยังค่ะยังค่อยๆต้องพัฒนาทั้งในเรื่องของคุณธรรมทั้งในเรื่องของมาตรฐานด้วยนะคะ
อืม ครับ อืม
อืม
ทั้งในเรื่องของมาตรฐานต้องค่อยๆพัฒนาไป
ครับ
แต่อย่างน้อยนะคะสิ่งหนึ่งที่กฎหมายของกรมค้าภายในกำกับดูแลนะคะดูอยู่ก็คือเรื่องของการชั่งตวงวัดเราไปตรวจตาชั่งนะคะทุกโรงสีแล้วนะคะทุกโรงสีแล้วตาชั่งเที่ยงตรงถ้าหากว่าใครไม่ได้รับความเป็นธรรมสงสัย1569โทรมาได้เลยเรามี
ครับ
อืม
อืม
สาย
รวมทั้งเครื่องวัด
ครับ
ด่วนแล้วเจ้าหน้าที
ความชื้นด้วย
อ่า
่ของเราจะไปตรวจโทษเยอะนะคะโทษเยอะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับโรงสีที่โกงตาชั่ง
หนึ่ง
ครับอันนี้
หากความชื้น
เออ
ครับ
เราก็มีเครื่องนะคะไปตรวจวัดเรื่องของเครื่องวัดความชื้นเพราะฉะนั้นเรื่องของ
ค่ะ
อือฮึ
ความเป็นธรรมความเที่ยงตรงเนี่ย
ครับ
เจ้าหน้าที่ของเราออกมาเดือนกว่าๆแล้วที่ตรวจให้ครบทั่วประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวภาคอีสาน
ครับ
ที่กำลังจะออกในเดือนพฤศจิกายน
ครับ
อันที่สองเราขอความร่วมมือค่ะขอความร่วมมือโรงสีว่าให้ช่วยดึงราคาโรงสีก็จะทอนไปบอกว่าอ้าวผู้ส่งออกสั่งซื้อราคาไม่สูงเขาจะขายจะซื้อจากชาวนาไม่สูงได้อย่างไร
อืม อืม
อืม
อันนี้เราก็คุยกับผู้ส่งออกว่าผู้ส่งออกต้องช่วยนะคะมากันเป็นทอดเพราะเราอยู่ด้วยกันทั้งวงจร
อืม
ก็มีการหารือกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็รับกันว่าจะช่วยดูแล
ครับ
ผู้ส่งออกเองก็จะดึงข้าวเก็บไว้อีกประมาณ 200,000 ตันข้าวสาร 200,000 ตันข้าวสารก็เยอะนะคะทอนออกมาเป็นข้าวเปลือกก็ประมาณ400,000
อืม
ได้นะคะ 400,000 ตันข้าวเปลือกเขาก็จะเก็บไว้เพื่อดูดซับแล้วก็เหมือนกับมีคำสั่งซื้อมีกำลังซื้อในตลาดทำให้ตลาดเคลื่อนไหว แต่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องราคาซึ่งเรากำลังคุยกับโรงสีอยู่กับคุยกับทางผู้ส่งออกอยู่นะคะว่าเราคาดการณ์ว่าปีหน้าราคาน่าจะดีในเรื่องของตลาดเพราะว่าเรามีใกล้ๆตรุษจีนคำสั่งซื้อของข้าวหอมมะลิจะมีความต้องการมากก็น่าจะดีก็ขอให้กำหนดราคาที่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรหน่อย
ครับ อืม ครับ
ส่วนที่สองข้าวที่มีการผลิตขึ้นมาเพิ่ม
อืม
เราก็ใช้โครงการภายในประเทศคือรณรงค์
ครับ
ให้บริโภคหรือว่าบริโภคเท่าเดิมแต่เก็บข้าวมากขึ้น
อืม ครับ
ถ้าประชาชนทุกครัวเรือนในประเทศไทย
อือฮึ
เก็บข้าวมากขึ้นกว่าเดิมคนละ2ถุง10 กิโลเนี่ยเชื่อว่า
ครับ
สามารถดึงข้าวในตลาดเข้ามาเก็บไว้แล้วก็ ดึงราคาได้
ครับ
ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคนเลยไปที่ห้างตอนนี้เราคุยกับห้างแล้วนะคะว่าให้ช่วยกันรณรงค์หน่อย
ฮะ อืม ครับ
ถ้าเราซื้อข้าวมาเก็บไว้ที่บ้านเรานะ
อืม
อย่างน้อยตอนข้าวกำลังจะออกในเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยไปห้างก็ซื้อกลับมาสักคนละถุงสองถุงว่า10 กิโล20กิโล
อือฮึ ครับ ครับ อ่า
ที่ว่าช่วยได้เยอะ
ช่วยเก็บไว้เยอะ
อืมอืมอืม
ท่านปลัดครับเมื่อสักครู่นี้เห็นภาพกราฟิกขึ้นที่หน้าจอคือเป็นภาพที่ทีมงานไปเอามาจากโซเชียลมีเดียนะครับเกิดกระแสว่าลูกหลานชาวนาเกษตรกรตอนนี้น้อยอกน้อยใจและชวนกันบอกไม่ขายข้าวให้โรงสีพวกเรามาสีข้าวเสร็จแล้วขายตรงผู้บริโภคทางโซเชียลมีเดียไปเลยภาพที่เห็นหน้าจอเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ว่า อ่า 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 อันนี้ก็ดีต้องเรียกว่าโครงการข้าวครบวงจรของเราเป้าหมายของเราก็คือเราต้องการให้เกษตรกร มี ความรู้ความสามารถและเป็นผู้ประกอบการในตัวของเกษตรกรเอง
ครับ
และเรียกว่าเป็น smart farmer ที่สามารถผลิตข้าวได้อย่างมีคุณภาพต้นทุนต่ำผลผลิตต่อไร่สูง
อืม
จากที่เขาลดต้นทุนได้แล้วมีข้าวมากขึ้นแล้วเขาสามารถพัฒนาศักยภาพเป็นผู้ประกอบการค้าข้าวได้ด้วยตัวของเขาเอง
ครับ แนวทางอย่างนี้ทางกระทรวงพาณิชย์หรือว่าทางภาครัฐนี่ส่งเสริมไหมฮะสนับสนุนไหม
นะคะ ค่ะ ค่ะ สนับสนุนให้เป็นผู้ประกอบการเราเรียกว่า Smart Entrepreneur
อืมครับ
คือเป็นผู้ประกอบการในแง่ที่แทนที่จะขายข้าวเปลือก เขาสามารถที่จะแปรรูปแล้วก็สีแปรนะคะหรือทำเป็นอาหารแปรรูปอื่นๆก็ยังได้
ครับ ครับ
เรามีโครงการที่จะช่วยกันส่งเสริมเรามี farm outlet เอาง่ายๆเลยว่าหน่วยงานของกระทรวงพาณิชย์ตอนนี้เนี่ยเรามี farm outlet หรือว่า
ครับ
ศูนย์จำหน่ายสินค้าเกษตรหรือแม้กระทั่งตลาดต้องชมที่เราไปส่งเสริมทั่วประเทศไทยนั้น
ท่านปลัดครับ
จะเป็นสถานที่เขาจำหน่ายข้าวแปรรูปให้กับเกษตรกรได้ค่ะ
ครับผม มีโอกาสไหมครับท่านปลัดนี่ผมถามเผื่อชาวบ้านไปว่ามีโอกาสไหมจะมีการจัดเป็นคล้ายๆผมเรียกว่าตลาดนัดข้าวจากชาวนาถึงผู้บริโภคอาจจะกระทรวงพาณิชย์เป็นแม่งานหรือว่าหน่วยงานไหนก็แล้วแต่
ค่ะ
อืม
จัดตลาดนัดที่เมืองทองธานีโอ้ผู้ผลิตข้าวมาขายอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหมฮะ
อ๋อ ได้ ถ้าสมมุติว่า ช่วยพี่น้องเกษตรกรได้เรารับมาเลยนะคะเดี๋ยวจะ
ครับ อืม
บอกให้ทางส่วนของตลาดที่จัดงานธงฟ้าเนี่ยจริงๆแล้วธงฟ้าทุกครั้งที่เราจัดเนี่ยเราจะมีพี่น้องเกษตรกรที่ทำข้าวแปรรูปมาอยู่กับเราด้วย
ครับ
เรารับเข้ามาอยู่แล้วนะคะทุกที่แต่ถ้าท่านพูด
อืม ครับ
ข้อเสนอดีนะคะจัดตลาดนัดข้าวสารเลยไม่ใช่ข้าวเปลือก
ครับ
ทุกทีเราจะมีตลาดนัดข้าวเปลือกให้กับพี่น้องชาวนาเอาลงสีไปดูแล้วไปประมูลค่ะตอนนี้เป็นตลาดนัดข้าวสารจริงๆอยากให้แปรรูปมาเป็นแพ็คสำหรับการบริโภคแล้วก็มีแบรนด์ต่างๆได้เลยของชุมชนเอง
ตอนนี้เราเอาตลาดนัดข้าวสารเลย อืม ครับ ครับ
เมื่อวานลงไปชัยนาทพี่น้องเกษตรกรเข้มแข็งมาก
ครับ
ทำข้าวไรซ์เบอร์รี่1 กิโลขาย90 บาท
อืม
อืม ถือว่าราคาดีนะคะ
กิโลละ90 บาทไรซ์เบอร์รี่
ค่ะ
ครับ
ขายแล้วก็มีเห็ดออร์แกนิกผสมมาด้วยแถมยังมีตัวแปรรูปไข่มาด้วย
อืม ค่ะ
ครับ
เขาทำในชุมชนคือทำผสมผสานคือไม่พึ่งข้าวอย่างเดียวแต่จะทำตัวอย่างอื่นด้วย
อืม ครับ
ในคู่ขนานไปกับข้าว
ครับ
และเข้มแข็งมากนี่คือสิ่งที่เรามองว่านี่คือ
ครับผม
smart farmer แล้วเราก็สามารถที่จะส่งเขาเป็น smart entrepreneur คือผู้ประกอบการที่ชาญฉลาดได้ด้วยเลย
ครับ ครับงั้นฝากท่านปลัด
คือแปรรูปไปเลยเพราะฉะนั้นมูลค่าเพิ่มต่างๆจะตกอยู่กับเกษตรกรหรือชุมชนค่ะ
ครับผมงั้นฝากท่านปลัดว่า
รัฐข้อเสนอเรื่องตลาดนัดข้าวสารเนาะ
ฮะ ครับผม
แต่ตอนนี้เรามีความร่วมมือกับห้างคือห้างนี้ก็จะทำข้าวถุงมาแล้วก็จะมีโครงการที่คุยกันก็คือว่าในช่วงที่ข้าวกำลังออกมากๆนะคะในเดือนพฤศ
ท่านปลัดเลย ครับ
อืม
จิกาเดือนธันวาก็จะเป็นวันพ่อเดือน
ค่ะ
ปลายเดือนธันวาเป็นวันปีใหม่ก็จะเป็นเทศกาลใช้ข้าวนี่แหละข้าวหอมมะลิเนี่ยแหละโดยเฉพาะข้าวหอมมะลิที่มีมากๆเนี่ยเป็นของขวัญ
ครับ
อืม
วันพ่อของขวัญวันปีใหม่
อืม
ดีค่ะ
นะคะ
ครับ
แล้วทางห้างต่างๆก็ยินดีที่จะสนับสนุนข้าวหอมมะลิคือถ้าซื้อเกิน ปริมาณที่กำหนดจำนวนเงินที่กำหนดจะแถมข้าวนะคะแทนที่จะ
อืม
อืม
แถมคูปองแถมอะไรไม่เอาแถมข้าวหอมมะลิ
อืม
เออ
ค่ะได้ทาน
นะคะ
ครับน่า
แน่ๆนะคะ
จะเป็นรูปแบบนี้ค่ะ
สนใจ ท่านปลัดครับผมขอ
อันนี้ก็ได้รับสั่งการจากท่าน
ครับผม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ด้วยพอดีเรามีอคสซึ่ง
ครับ อืม
ทำข้าวถุงอยู่ก็จะมีเราจะต้องไปดูแลพี่น้องประชาชนที่สนามหลวงอยู่แล้วนะคะ
อืม
ครับ
แล้วก็พี่น้องที่มาก็จะอยู่ในแผนที่เดี๋ยวเราจะมีข้าวหอมมะลิไปแจกที่สนามหลวงด้วย
อืม ครับ ได้ครับท่านปลัดครับผมขออนุญาตถามย้อนนิดหนึ่งเฉพาะหน้าตอนนี้ข้าวหอมมะลิที่จะออกมาเดือนพฤศจิกายนก็ว่ากันไปนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
จะมีโครงการ ดูดซับอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าข้าวที่ความชื้นสูงตอนนี้นะฮะแล้วมีปัญหาอยู่ตอนนี้เนี่ยจำนวน
ค่ะ ค่ะ
อืม
มันเยอะไหมแล้วจะช่วยแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้กับเขาได้ยังไงครับท่านปลัดครับ
ตอนนี้เราเชื่อมโยงโรงสีขอให้เขาเปิดเต็มเขาก็รออยู่นะคะตอนนี้
ครับ
กำลังเริ่มทยอยเปิดวันที่31เนี่ยจะเปิดเต็มที่แล้วนะคะ
อืม
เครื่องอบต่างๆอย่างเดือนที่แล้วเดือนตุลาที่ผ่านมาเนี่ยข้าวจะออกประมาณ2ล้านตันกว่าๆอันนี้โรงสีเขายังไม่ได้เปิดเครื่องมากเพราะว่าเปิดเครื่องแล้วก็ต้องเสียค่าไฟเป็นเดือน
ครับครับ โอ
แต่ที่คุยกันก็คือวันที่31เนี่ยวันจันทร์เนี่ยเขาจะเริ่มเปิดเครื่องเต็มที่แล้วก็เพื่อที่จะรับข้าวที่จะออกในเดือนพฤศจิกา
้ อืม ครับ
นะคะเต็มที่มันทุกโรงที่เราไปสำรวจศักยภาพของโรงสีทั้งในภาคกลางและภาคกลางและภาคอีสานเนี่ย
อืม ครับ
โรงสีมีศักยภาพเต็มที่
อืม
ขยายโรงอบ
ครับ
ขยายไซโลเราไม่เก็บใส่คลังสินค้าที่เป็นกระสอบอีกต่อไปดังนั้นโรงสีในภาคอีสานเริ่มมีไซโลที่ปรับอุณหภูมิได้
ฮะ ครับ อืมครับ
แล้วจะซื้อเท่าไหร่ก็ค่อยๆปล่อยออกมาจากไซโล
ครับ
ค่ะ
ท่านแล้วท่านปลัดครับเห็นว่าจะมีการประชุมนบข.
ค่ะวันพรุ่งนี้ค่ะ
มีประเด็นอะไรที่
วันพรุ่งนี้ก็ประเมินสถานการณ์ละเพราะว่าใกล้เข้ามาแล้วนะคะแล้วก็มีอะไรที่จะเสริมเติมอย่างเช่นในเรื่องของแผนการตลาดเราจะมีผู้ซื้อจากต่างประเทศมามีออเดอร์อะไรบ้างอย่างไรบ้างแผนของการส่งเสริมข้าวหอมมะลิค่ะ
ครับ ครับ ครับจริงไหมครับ
แล้วก็
ฮะ
ค่ะ
จริงไหมครับที่เขาบอกว่าตอนนี้ราคาข้าวตกต่ำมากที่สุดในรอบ10
เชิญค่ะ
ปีเนี่ยข้อมูลที่ออกมาท่านปลัดครับ
เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ต่ำมากนะคะ
ครับ
ปีน่าจะเป็นที่ประมาณตั้งแต่ปี 4950 อยู่ที่ 8,000 กว่า
ครับ
8,000 กว่านะคะแล้วจากนั้นเราก็เข้ามาสู่ขบวนการประกันรายได้จำนำทั้งหลายแหละนะคะแล้วก็ สองปีที่คสช.เข้ามาก็ราคาก็จะค่อนข้างสะท้อนนะคะตลาดอยู่ที่ 11,000 12,000 นะคะปีนี้เราก็พยายามที่จะทำให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้ที่ไม่ได้ยิ่งหย่อนกว่าปีที่ผ่านมา
ครับ
แต่อย่างหนึ่งก็คือเกษตรกรมีผลผลิตที่เพิ่มขึ้นนี่คือโชคดี
ครับ
นะคะโชคดีที่ผลผลิตหรือต้นทุนเขาน้อยลงเขามีเม็ดข้าวเพิ่มขึ้นจำนวนข้าวที่เขาได้ต่อตันมากขึ้นนะคะ
ครับ
นั้นราคาเนี่ยถ้าหากว่ามันสะท้อนลงมาเล็กน้อยแต่เกษตรกรต้องมีรายได้ที่ไม่ยิ่งหย่อนกว่าปีที่ผ่านมาค่ะ
ครับเอาละครับท่าน
ค่ะ
เราทำเยอะมากต้องเรียนว่าทำเยอะมาก
ปลัดครับ ครับ
ในช่วง ต้นปีของการเพาะปลูกการผลิตเพราะว่าเราใส่ไปหลายอย่างที่ช่วยให้พี่น้องเกษตรกรสามารถลดต้นทุนได้นะคะแล้วถ้าหากว่าราคาเนี่ยมันจะผันผวนบ้างแต่ไม่รุนแรง
ครับ
จะเป็นอะไรที่ทำให้เกษตรกรเนี่ยปรับตัวเข้าสู่ระบบของการแข่งขันการตลาดที่แท้จริงได้
ครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะปล่อยเลยเราจะต้องดูแลแน่นอนที่จะทำอย่างไรที่ให้ราคาเป็นราคาที่เหมาะสมและเป็นธรรมกับเกษตรกรค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้
ขอบคุณ
นะคะ
ขอบคุณครับท่านปลัดครับขอบคุณมากๆนะครับ
มากค่ะ
ยินดีค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะให้กำลังใจพี่น้องชาวนานะคะอย่าเพิ่งขายเดี๋ยวนี้ทำให้แห้งอีกนิดนึง
ครับ
อืม
นะคะหรือว่าเรามีโครงการหลายๆโครงการที่ เกษตรกรชะลอการขายได้
อ๋อมีโครงการชะลอขายข้าวด้วยใช่ไหมครับท่านปลัด
แล้วก็ ค่ะใช่ค่ะของทางเกษตรกรของกลุ่มสหกรณ์ก็มีแล้วก็ขอชื่นชมนะคะลูกหลานชาวนาที่ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่มาทำเรื่องของการตลาดค่ะ
ครับครับ
อืม
ค่ะ
ครับขอบพระคุณท่านครับต
ขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ลาดนัดข้าวสารนะครับท่านปลัดครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดี
แหม
ฝากท่านปลัดไว้นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ท่านกัมพู
ครับ ฮะ
คิดสดๆเลยละคะตลาดนัดข้าวสารเนี่ย
ครับใช่ ตลาดนัดข้าวสารไงก็
โอ้นะคะค่ะ
ท่านปลัดรับปากแล้ว
จัดอยู่ตามหัวเมืองต่างๆหรือเอาทุกจังหวัดทุกอำเภอเลยก็ได้นะเพราะคนไม่ทำนาก็เยอะแยะเอาพ่อค้าแม่ค้าในตลาดไม่ได้มีโอกาสทำนาก็จะได้ไปดูว่าอ๋อข้าวสารบ้านไหนอร่อยนะก็จะได้ซื้อมาเก็บไว้นะคะ
ฮะ เอา ก็ดีนะ เออ ครับ คือตอนนี้เนี่ยชาวนาเขาเริ่มรวมตัวกันเป็นสหกรณ์
ใช่
แล้วก็ตั้งโรงสีชุมชนเล็กๆขึ้นมานะครับก็จริงๆก็คืออาศัยแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ตั้งโรงสีเล็กๆขึ้นมาในชุมชนแล้วก็เอาข้าวมารวมกันเก็บเป็นสต็อกเป็นโรงไว้
อืม
แล้วเขาก็สี
สีแล้วก็ขายคืนให้กับสมาชิก
ก็ขายสมาชิกด้วยสมาชิกต้องกินข้าวที่ตัวเองผลิต
อ่า
ไม่ใช่สมาชิกขายข้าวเปลือกเสร็จแล้วไปซื้อข้าวจากห้าง
อืม
กินข้าวพ่อค้า
ค่ะ
เกษตรกรบางส่วนเนี่ยเมื่อล่าสุดเนี่ยไปที่บางไทรมาเขาทำอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าทางกระทรวงพาณิชย์หรือภาครัฐจัดตลาดนัดข้าวสาร
อืม อืม
ก็จะเจอกับผู้ผลิตเล็กๆๆๆๆเหล่านี้
อืม
ซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศไทยใช่ไหมครับ
ค่ะ อย่างในภาพเนี่ยเป็นในโซเชียลนะคะคือขายทาง Facebook แล้วค่ะตอนนี้เห็นราคาไหมคะ5กิโลกรัม170บาท10 กิโลกรัม300บาทคือจะถูกลงมาเรื่อยๆถ้าสั่งเยอะสั่ง50กิโล100กิโลก็ได้ส่
ครับ นี่เขาบอกสั่ง 2,000 สั่ง
งรถทัวร์ด้วยนะ
2,000 2,000เนี่ยส่งฟรีน้องคนเนี้ยเพิ่งจะเรียนจบปริญญาตรีแล้วก็กลับไปช่วยพ่อแม่ขายข้าว
อือหือ อือหือ
เมื่อเช้าผมจะสั่งแล้วนะ
อ้าวแล้วติดอะไรอะคะ
โทรศัพท์ไอ้นี่หมดสตังค์หมด
สตางค์หมดโอ้
กดแล้วมันไม่ไปโทรศัพท์
ค่ะ
ยังไม่ได้เติมตังค์
ค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้นะคะคุณผู้ชมคะมีชาวนาหลายคนนะคะที่เขาทำข้าวปลอดสารข้าวปลอดภัยและข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องนะคะแล้วแพ็คแบบสูญญากาศสวยงามเก็บได้นานนะคะ
นั่นแหละ ครับ
ก็ลองอุดหนุนกันดูค่ะซื้อตรงจากคนผลิต นะคะน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีในการช่วยชาวนาแล้วได้กินข้าวที่ปลอดภัยด้วย
ครับ อีกด้านหนึ่งจากที่ไปสัมผัสกับชาวนาในโครงการเยอะๆนะครับที่เขาทำเกษตรพอเพียงเนี่ยทำให้ผมเองก็ได้ข้อคิดคุณรัชนีก็ได้ข้อคิดหรือท่านผู้ชมทางบ้านที่ทำนาอยู่ก็อาจจะต้องคิดต่อไปว่า
อืม
สมมุติเรามีนาอยู่ที่20 ไร่
ค่ะ
เราไม่จำเป็นต้องทำนาทั้ง20 ไร่หรอก
เต็มพื้นที่เลย
เราก็ทำสัก15 ไร่ก่อน
แล้วที่เหลือล่ะคะ
ที่เหลือเราก็ลองไปปลูกกล้วยดู ปลูกอย่างอื่นดูมันเป็นทุ่งนาปลูกไม่ได้คุณกำภูมันเป็นทุ่งนา
อ๋อ น้ำมันเยอะ
ก็ยกเป็นเขาเรียกอะไรเป็นร่องสวน
เป็นร่อง อืม
ทำนาเป็นร่อง
พูนดินขึ้นมาแล้วก็มีน้ำอยู่ตามร่อง
พูนดิน แล้วก็ปลูกผมก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องปลูกพืชนะแต่ก็ไปจำที่ป่าเข้ามา
ค่ะ เอางี้ก็ปลูกในสิ่งที่ตัวเองจะกินนั่นแหละ
พวกพืชผักสวนครัวอ้าว
ค่ะ
มะนาวมะกรูดขายใบอ้าวตะไคร้อ้าว กล้วยน้ำว้ากล้วยแพง
ตะไคร้
ถ้ามันทำได้ผลดีเอ๊ะขยายจาก5
ค่ะ
ไร่เป็น10 ไร่เลยปีหน้าลดพื้นที่ข้าวเหลือ
10 ไร่พอ
10 ไร่
แล้วก็เป็นทางเลือกน่าจะราคาดีอันนี้เรื่องจริงค่ะ
อันนี้ไม่ใช่โมเมนะคือมีคนเขาทำแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าปัญหาเขาน้อยลงไม่ต้องไปง้อโรงสีมากแล้ว
อืม อืม อืมอืม
เพราะว่าข้าวเรามีประมาณนี้กินพอเหลือขาย
ค่ะ
ใช่ไหม
ขายข้าวอาจ
แล้วขายผลไม้ขายผักขายอะไรได้อีก
ใช่ขายข้าวอาจจะได้ตันละ 8,000 7,000 5,000 แล้วแต่นะคะแล้วแต่ราคาตลาดโลกซึ่งตอนนี้ต่ำมากเลยนะคะแต่ขายกล้วยหวีละ40นะคะ
ครับ